ไทย
สวัสดีครับพี่น้อง
ติดตามกันเด้อ
วันนี้มา
ตัวมันโบกอยู่หรอก
อยู่ไฮโยนาคือเก่า
อืม
ประมาณเที่ยงหมดแล้วเที่ยงกว่า
มาสูบปลาแต่ว่ากิน
ที่เมียนี่
ลาบเนื้อก่อน
อืม
ครับ
สาวสาววันบกเนาะ
ปลาบ่ทันบกกิน ลาบ
เราประมาณเที่ยงประมาณ
กินลาบงัวซะก่อน
นี่ครับลาบงัวครับ
เที่ยงหมดแล้ว เห็นบอกว่านอนอยู่นี่เพื่อน
ตัวนี้หั่นต้มก่อน
อืม
เงี้ย
ครับมาเลยอยู่หน้าครับทีมงานคน
ครับ
ซอยพัก
ไปพักดีครับ ไปเอาท่านได้กินหรอกครับกินงัวซะก่อน
อืม <laughs> ลาบซีนครับมาเลย
อาหารสิงโต
งานสิงโต นี่ครับของแสบ
ของแสบใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลาย
อืม ใส่กับแสบ
ใส่บ่แสบเลย
อืม
ครับ อาหารสิงโต
อ่า ครับลาบซีนครับเลย
ครับป้าบ่ได้กินกินตัวนี้ซะก่อน
อืม
น้ำปลานี่เชื่อคนบ่น้ำปลานี่
ทานอยู่
ป้าไม่ไม่อยู่ นี่ครับ อยู่หน้าครับช่วงปีใหม่ครับ โอเคเอาครับ
ต้มซ้ำพ่ออยู่พ่อกินครับ
อืม
เต็มหม้อนี่พ่อ
อืมอืมโอ้ บรรยากาศครับตรงให้ตรงหน้าครับ นี่เขาหน้าแรงครับนี่
ว่าอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
ครับมาขึ้นนอนนี้ครับ สามมุม ขึ้น วันนี้มา สูบปลาสา หน้าครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครับซ้ายเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ไก่สิบกกันแล้วครับ อู้เครื่องสูบน้ำญี่ปุ่นนะครับปุ่น ปุ่นนะครับโอ้โหเครื่องสูบน้ำนะครับ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าครับช่วงปีใหม่ อยู่ในบ้าน เสียงดังหลายครับมันแต่เครื่องเสียงใหญ่ๆ แล้วเครื่องเสียงตุลาครับนั่น เออนี่จะเครื่องที่พฤติกา ไปเขามาเดี๋ยวกดติดตามสองนี้นะครับ เดี๋ยวครับทีมงานสันกว่าเพิ่นครับ นะครับ ส่งเสาครับ
ข้าวเช้าครับมี
อ่า
อ่า
ครับ
อาหารเสือ
อาหารเสือ
อืม อันนี้
ต้มมันครับ
ต้ม
ตัวนี้เลย
ผู้ผู้บูกินดิบกินสุก
อ่าตัวนี้เลยอีกอย่างตัวนี้
ตัวนี้ ไก่ต้ม
ไก่ต้มต้มไก่
ต้มไก่
นะครับ ทีมงาน ของเสา
ครับ
ซุป
ของกับมันครับทั้งมิก
อ่าผักเม็ดครับ
ทั้งอีกกินกับลาบ
มา
เจ้าเดี๋ยวมาโอเค
โอ้ย
สุดยอดได้เลยเนาะ
แซ่บๆครับแซ่บๆอืม
อ่าครับผม อืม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 ผมโอ้โหนานโอ้ยข้างแห้งโอ้โหโอ้
อื ม อืม
คักคักคัก อืม
อืม อืม
สดครับสดอืม ลองของว่าลองกดติดตามนะครับ
ทบพร้อม
สดน้ำโอ้ยเฮ้ยขาดแห้งเนาะ
อื ม
ตั้งใจเอาอิ่มแล้วก็ทาหาปลาเนาะครับมันเนี่ยเนาะ
โอ้ย คัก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 
ครับ
เรื่องเข้ม
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปครับ ทีมงานครับ กำลัง งานแห่ครับ ครับนั่นพระยติครับ ซ่อมอยู่ ครับผมอืม อ่า นะครับ ในน้ำใกล้สิบกแล้วครับ ตรงนี้ที่ไหมครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ไหนมาทำแม่งุ้มพอปะ <laughs> ทำบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ครับทีมงาน มาครับไปสิมัน ไปไหน เอาละบ่เอาละบ่ ไงล่ะ เออปลาดุกปลาดุก อะไรปลาดุก ครับทีมงานกำลังหวานครับตอนนี้ ไปยังปลาเข็งบ่
โอ้เนาะสุยหานามันไงแห้งเลย
บรรยากาศคนกำลังมาครับ ครับทีมงานครับ
หมอแม่นเดียวที่นี่
เป็นไหนเป็นไหน อืม
มีมีมีออกมาให้เขาอยู่
โอ้
เฮ้ยบ่ได้มื้อนี้น้ำบ่บกได้เพื่อนเนี่ย
ลงลงนั่งอยู่เงากล้วยนั่น นั่งสางพระแสงยังอยู่หันนั่น
มาแบนเป็นยังบางหันนี่ ฮะ ของดีบ่ แม่นอยู่ว่าเมื่อคือขาวจนพูนอยู่
ครับ
เอาเฮ็ดขาดจะมาโดน
ทีมงาน
เอาใหญ่เด้อปลา บ่ว่าแล้วพวกเขา วันที่ไงก็บ่ได้แนวนี้
โอ้ย มาไม่ยังถึงเนี่ย เอามัด หาเสือกมัด
ตอนนี้เท่ากันตอนนี้เท่ากัน
กินอีจากพวกเขาเบิร์ดเนี่ยนะพ่อใหญ่ลี
ประกอบประกอบ ประกอบกับเขาช่วงนี้ประกอบกับเขา
เออลีลาหลายกินเบิร์ดอีจากนะเป็นหยัง
อืม อืม แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวแสดง
บ่ต้องห่วงเนาะก็มีลีมา
มาเด้อมาเด้อ
เออสาว
เราบ่ค่อยกินเหล้าเด้
สาวหนองคายเนี่ยสาวหนองคาย สาวหนองคายเนี่ย
หนีเนี่ยนะเสียออกใจว่า
เออ
การ
เออ
การเรียนเรียนหลวง
อืม อืม โอ้ย ตัวนี้ครับปุ๊ไหลปลายนะฮะนี่ให้จำได้ไหม
โอ้ยสิมาไหลไป
ปุ๊ไหลปลายนะฮะ โอ้ยโอ้ย
เสียเสียบ่มีหลวดบ่
รวดยัง
หลวดสิมันนี่
เหมือนกำลังคั่วปลาครับ แมนแมลงวันฮะเนี่ย <laughs> วันนี้กำลังคั่วปลาครับ นี่ว่าผู้หาปลาหาปลาไปนะครับ
ไปหาหมอห่าง เรากินหลาบกินหยัง ตัวนี้ข้างน้ำรถตัวนี้
นี่กำลังปลาปลาครับเบน มาตาพุทธครับเนี่ย
พวกแดงพวกแดง
เออเบนปวกแดง
ผมเหยียดจังหน่อยนะ โอ้ยลองรถใหม่กันนะ นั่น
ครับตอนนี้ บกกับผู้วานแห ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งปลานะครับลายบันไดนะครับ
พ่อใหญ่จะยังนอนอยู่บ่ตาดมีเด้อกันจะยังไปนอนอยู่ห่ม
ปลาบูปลาสบู
นี่ครับปลามัน
มันบอกขยับเลยเว้ย
ปลาคอปลาบู
ทายให้เขาเบิ่งในนี่นี่ปลา
ไปไหนไปตัวนี้ไปยังตัวนี้ ปลาบูปลาบู
ปลาบูปลาบู
ปลาคอครับมันนี่ สูบสาบดขึ้นในป่าสำนีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้สำนีเนาะ
ปลาตัวใหญ่แห้ง
ครับ ลองกดติดตามสองนะครับโอเคครับสวัสดีครับ